สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ หรือ TikTok Dreamland นะครับ ฟาร์มสองพี่น้องทุกคน กันเลยทีเดียว วันนี้เข้ามาที่แปลงแม่พันธุ์เนาะ เข้ามาที่แปลงแม่พันธุ์ก็จะมาอัปเดตแปลงแม่พันธุ์นะครับ นี่อัปเดตก็ มาดูแม่พันธุ์ของเรานะครับ Dream Land 1ปลูกแบบ
โอ้ยตอนนั้นคือปลูก
สมบุกสมบันมากๆนะครับ ปลูกกับ
หน่วยบักเต็มดอกเป็นเต็มเลยนะ
ทุเรียนนะครับ ปลูกในแปลงทุเรียนเลย ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะ
ดูดอกทุกต้นดู
ในแปลงก็ออกดอกนะครับ นี่ ก็มาเก็บลูกในแปลงนะครับกันนะครับนี่
ไม่แปลงไม่ได้
ในแปลงก็ช่วงนี้ออกดอกกันเยอะมาก ปกติเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกเนาะ มันแบบว่าถ้ามันไหลมันเยอะมันก็จะไม่ค่อยออก แต่ว่า ในแปลงของเราปีรอบนี้มันออกเยอะมากเลยนะลูกเนี่ย นี่ ออกดอกกันเพียบเลย เขาก็ อยากออกดอกกันนะ โอ้แดดก็ย้อนแสง
น้ำลูก
นี่ครับ มันจะย้อนแสงหน่อยเนาะ
นกจอแล้ว
นี่ครับ ก็มาห่อไว้บ้างนะครับ อันนี้ก็มาหาเก็บกินใน แปลงนะครับ ในแปลงแม่พันธุ์นะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับ นี่สตรอเบอรี่แม่พันธุ์นี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับ ก็จะเป็นอยู่กับดินธรรมชาติแค่ถอนหญ้าเอาให้น้ำไม่เฉยนะครับ
โอ้นกไหม
นี่ เขาก็ ขนาดเขามีลูกเยอะๆเนี่ยเขายังออกดอกได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยออกเกือบทุกต้นเลยนะนี่ ออกหมดเลยนะครับ พออากาศโอเคนะครับ ช่วงแสงโอเคเนี่ย โอ้มันย้อนแสงเนาะ อากาศแล้วก็ช่วงแสงโอเคเนี่ยออกดอกกันเพียบเลยนะ ดูครับ อันนี้คือดอกที่มันโชว์ขึ้นมาข้างบนเฉยๆนะ พวกที่อยู่ใต้ใบนี่มันก็เยอะเหมือนกัน นี่ เห็นไหม นี่
เอาเนื้อมันสุกกัน
ดอก นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับ มันอยู่กับต้นทุเรียนเนาะ ปลูก
ออกทุกต้นเลย
อยู่กับทุเรียนนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น Dream Land 1ทั้งหมดเลย นี่แม่ก็กำลังเก็บ กำลังหาเก็บตามป่านะครับ สตรอเบอรี่ป่าจริงๆเลยนะครับ นี่แม่ ไม่เล็กเด้อ ลูกไม่เล็กเด้อเนี่ยสตรอเบอรี่ป่า
ยังไม่สุกยังไม่สุกเท่าไหร่
อันนี้คือไม่ได้บำรุงอะไรนะ เป็นสตรอเบอรี่ที่มันอยู่ในป่าของมัน
เอาไว้ก่อน
แล้วก็ไหลก็เต็ม ไหลก็เพียบเลย นี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนยังไม่
ดกมากเลยนะ ลูกโตด้วย พวกนี้เขาชอบแบบธรรมชาตินะครับ ใครว่าสตรอเบอรี่ปลูกยากต้องได้ทดลองปลูกสาย Dream Land 1ก่อนนะ สายพันธุ์ Dream Land 1เนี่ย
เป็นทุกต้นเลยว่ะ
สายพันธุ์ Dream Land 1นี่ปลูกง่ายนะครับแล้วก็ ดูแลง่ายนะครับติดดอกติดผลง่ายมากๆนะครับ
เจอ
อากาศ 25-35 องศาเนี่ยก็ออกดอกออกลูกได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ พาแม่ มาเก็บเล่นเห็นไหมเข้ม นี่ไงที่ห่อข้างล่าง
อ๋อ
นี่ลูกโตอยู่นะ เนี่ยขนาดไม่ได้ดูแลอะไรมันลูกโตอยู่นะ นี่ครับแม่พันธุ์เรา
มันหัวมันก็ไม่ดีมันนั่น
เยอะมากนะครับแม่พันธุ์นะ
ฝนตกน้ำมันขัง
นี่ครับหลังฝนตกนะครับพายุเข้ามา2 วันนะครับ ดูสิ มันจะลูกใหญ่ๆปื๊บๆเลยอ่ะ อยู่ในป่าเนาะ
ดู
ดูนะครับไหนๆเปิดดิ นี่นะครับ นี่ครับ
มันกำลังจะสุก
มันดูแลง่ายมากเลยนะ
ช่อดอกเต็มเลยโอ้ยได้ดินมาเบิ้ง
โอ้มันย้อนแสง
โอ้ยนี่เบิ้ง
อันนี้
ดู
ดกมากไหน โหมาแบบเป็นพวงระยะเลยเดี๋ยว ไหนโชว์หน่อยใจ โอ้ อ่ะเก็บสตรอเบอรี่ป่า <laughs> อารมณ์เหมือนสตรอเบอรี่ป่าเลยนะครับดูแลง่ายมากนะครับ เราจะเปิดตัวในเร็วๆนี้เด้อ ก็ถ้าใครสนใจปลูกสตรอเบอรี่ที่มันสายพันธุ์ปลูกง่ายๆเนี่ยต้องเตรียมตัวไว้เลย นะครับ นิตี้ต้องบังแสงช่วยนะครับมันย้อนแสงช่วงเย็นนะ
นั่นไหม เป็นทุกต้นเลยวะ มันหกเนาะ
ครับ มีแมลงเข้าไหมก็มีเข้าบ้างนะครับแต่ว่า เขาสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ คือ ถ้าต้นไหนเป็นเชื้อราอย่างเงี้ยก็ถอน ตัดใบเขาทิ้งให้หมดเลยนะครับ
ดูนี่ว่าไง
ดู เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูสิ เดี๋ยว
โตแล้วล่ะ
ห่อเป็นพวงเป็นยวงเป็นใยเลยวะ นี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับ
เป็นทุกต้นตอนนี้เป็นทุกต้นเลยมัน ดู บอกค่ะ
เปลี่ยนทางหน่อย ย้อนแสงเกินไปไม่ดี มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ เก็บสตรอเบอรี่ในป่านะครับในแปลงแม่พันธุ์นะครับ ก็ชุดแม่พันธุ์เนี่ยเขาจะเป็นชุดที่ว่าข้ามปีมาแล้วเนาะ ปีนึงอายุปีหนึ่ง นะครับก็เลยติดลูกกันแบบนั่นแล้ว สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์เขาก็ติดลูกเยอะนะครับ
ติดทุกต้น
ส่วนต้นพวกที่เราขึ้นถุงขึ้นรางเนี่ยเราเพิ่งปลูกไปได้ไม่กี่เดือนครับประมาณ2 เดือนนิดๆพวกโต
ดูดูดู ดู
ดู
เป็นทุกต้นเลย
ไหน
นี่ไหม อันนี้ยังไม่สุกเลยเนี่ยสุกไม่ทันมันไม่ฉ่ำ
ใช่ ดูนะฮะ
เดี๋ยวมันเป็นทุกต้นเลยเนี่ย อีกเยอะมากก็จะเป็นคือจังบักกันนี้เลยนะ กระเทียม
นี่อยู่ที่มหาสารคามนะครับภาคอีสานเลยนะครับ
นาเชือก ดูนี่
มหาสารคามอำเภอนาเชือกนี่นะครับ คือ มันติดลูกกันเยอะมากเลยนะครับทุกต้นนะต้นแม่พันธุ์เนี่ย อันนี้คือขนาดทั้งเลี้ยงลูกทั้งเลี้ยงไหลทั้ง
โอ้ยเสียดาย
เลี้ยงทุกอย่างเลยนะครับ
โดมันติดกับพื้นเนาะ
โยนทิ้งซะละ
มันติดพื้นเนาะมันเน่า
อันนี้คือ Dream Land 1ทั้งหมดนะครับเนี่ยที่เห็นข้างหน้าเลย อันนี้คือแปลงแม่พันธุ์เราปลูกแบบ สมบุกสมบันมากนะครับมา อันนี้คือ อันนี้ทุเรียนเนาะอันนี้คือเปเลส อิสราเอลนะครับ
โอ้ยเสียดายเด้ เห็นไหมมันมีปัญหาเด้
เปเลสก็ ติดลูกในแปลงเหมือนกันเราเอาลูกไปขึ้นรางเยอะแล้วนะครับนี่
มันเน่าเลยดิ
อันนี้คือ
มันถูกน้ำเห็นไหม ฝนตกอ่ะมันไม่ดี ฝนตกมันไม่ค่อยโอเค
เปเลสอิสราเอลนะครับ เปเลสอิสราเอลเขาก็ค่อนข้างให้ไหลช้ากว่า Dream Land 1อยู่นะครับปลูกพร้อมกันแหละ แต่ไหลจะช้ากว่านิดนึงเนาะ ก็ติดลูกง่ายเหมือนกันเปเลสเนี่ยทนติดลูกง่ายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เรากำลังพัฒนาสายพันธุ์
มันไม่ชอบฝน
ใหม่อยู่นะครับ กำลังเอาเข้าไปทำลูกผสมอยู่นะครับตอนนี้ นี่ก็เปเลสนะครับโอ้ ลูกมันกองอ้วกยวกเลยนะครับอ๋อกองอ้วกยวกเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้โอ้โหลูกใหญ่หน้าเนี้ย โอ้ใหญ่มากเลยนะ
มันอะไร มันนี่ปัญหาอะไร มันฝนตกใช่ไหม ฝนตกมันไม่ค่อยโอเค
มีเปเลสนะครับ ก็เด็ดเลยสิครับ นี่ อันนี้คืออยู่แบบแม่พันธุ์ไม่ได้ดูแลอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับเยอะอยู่นะ เนี่ยลูกมันก็เพียบเลยนะแล้วก็แหวกแหวกแล้วก็เก็บเอาเลย เปเลสอิสราเอลนะ เปเลสอิสราเอลเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ ที่รสชาติหวานนะครับ หวานกรอบนะครับส่วน Dream Land 1เนี่ยจะ นุ่มนะครับเป็นเนื้อนุ่มนะครับ อันนี้229นะครับ
โอ้
อันนี้
วิเสียดายเด้อ
ไปห่อไว้สั่นแล้ว อันนี้ 229เนี่ย
ห่อบ่ห่อจังไดเนาะมัน
ก็เป็นอี229อิสราเอลนะครับ
ไม่ห่อมันก็มีปัญหา
229ตัวนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ชอบที่สุด
ขนาดลูกน้อยๆอันนี้ก็จะเนี่ยลูกแค่นี้เดี๋ยวก็โต
สำหรับดิมนี่ชอบสุดเลยเพราะว่ามัน หวานจัด
อันนี้ อันนี้
มากๆ
เป็นดอกอีกแล้วนะ
เป็นดอกหมดแหละ อยู่เห็นไหมมันอยู่เง่าทุเรียนนะ เนี่ยดูกับทุเรียน
อันนี้เป็นดอกอยู่แล้วเว้ยอันนี้ก็จะดอกใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
ดอกโตมากเลยตัวก็จะใหญ่แค่นี้
นี่อันนี้แพรวาดอกชมพูนะครับ แพรวาดอกชมพูเนี่ยก็สายพันธุ์ใหม่เหมือนกันนะ เนี่ย แพรวาดอกชมพูเนี่ยก็เป็นเริ่มเป็นดอกในแปลงเหมือนกันก็ติดลูกง่ายอยู่เหมือนกันนะครับลูกโตนะแพรวาชมพู
อันนี้ดอกเยอะอยู่
โอ้เป็นแดด นี่แพรวาชมพูดอกชมพูนี่ทำแม่พันธุ์ก็ปลูกแบบนี้เลยนะครับ การที่เราจะคัดสายพันธุ์เนี่ยที่เราว่า จะ นี่แพรวาชมพูก็ถือว่าโอเคนะ ปลูกง่ายๆอย่างเงี้ย สบายสบายติดดอกง่าย รสชาติดีนะครับลูกออกจากกลมๆหน่อยนะครับ แพรวาชมพูนะครับ ดอกก็จะเป็นสีชมพูเนาะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อนะน้องหอ
เนี่ยถ้า การที่เราจะคัดพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย เราจะคัดว่าพันธุ์ไหนดีไม่ดีเนี่ย คือเอามาปลูกในพื้นที่ตัวเองเลยแล้วก็ปลูกแบบ ว่าให้แบบโหดๆไปเลยครับ ถ้าเขาอยู่ได้แสดงว่า น่าปลูกพันธุ์นั้นนะ เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ได้กันเยอะอยู่นะ นี่ได้เยอะ นี่ครับได้พอได้กินอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ โฟกัสมาเนี้ย เนี่ยก็พอได้กินอยู่นะ นี่ครับก็พอได้กินนะครับ วันนี้พาแม่มาอัปเดตในแปลงนะครับมาเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆเลยเด้อ ฝากติดตาม ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้หน่อยนะ เดี๋ยวดีมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ โอเค นี่ก่อนกลับก็ดูนะครับ ความอลังการของ Dream Land 1นะครับ คำว่าอลังการคือมันเยอะนะครับ แม่พันธุ์มันเยอะมากนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เขาสามารถที่จะปรับสภาพอยู่กับภาคอีสานได้นะครับ สู้กับโรคกับแมลงต่างๆได้นะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ น่าทำมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย